วันนี้เรามาดูกันว่าโรงเรียนของเราขณะนี้เป็นอย่างไรบ้างคิดถึงบรรยากาศของโรงเรียนไหมคะยินดีต้อนรับความสดชื่นเขียวชอุ่มนำ้ำพุที่ไหลให้ความเย็นสดใสมีชีวิตชีวาสะท้อนวัยของนักเรียนในโรงเรียนได้เป็นอย่างดีคะ่ะสนามที่เขียวสดกำลังฟื้นฟูตนเองพร้อมต้อนรับทุกๆคนที่จะเข้ามา ดอกไม้ดอกเฟื่องฟ้าที่สดใสรับแสงแดดจากดวงอาทิตย์เปล่งสีสันประดับโรงเรียนให้สวยสดงดงามเสมือนนักเรียนแต่ละคนที่ได้ก้าวเข้ามาในโรงเรียนที่มีสิ่งแวดล้อมรอบตัวที่ส่งเสริมเติมบรรยากาศแห่งการเรียนได้เป็นอย่างดีช่วยนักเรียนให้เติบโตอย่างมีคุณค่าสามารถสร้างสิ่งดีๆเอื้อเฟื้อและเพื้อกูลกันและกัน เริ่มตั้งแต่ในวัยเด็กได้รับการฝึกฝนทีละน้อยเพื่อเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพเป็นผู้สร้างอนาคตให้กับสังคมต่อไปอนุสาวรีย์ศูนย์รวมสัญลักษณ์ของโรงเรียนของเราเป็นจุดรวมของความเชื่อรวมใจชาวทิดาเป็นหนึ่งเดียวภายใต้การดูแลของแม่พระมาริอาเราจึงวอนขอพระแม่สำหรับความคุ้มครอง การปกป้องรักษาพวกเราทุกๆคนให้เป็นนักเรียนที่ขยันศรัทธาและร่าเริงเป็นลูกที่น่ารักของแม่พระเป็นลูกที่น่ารักของคุณพ่อคุณแม่และเป็นสิษย์ที่น่ารักของคุณครูค่ะพวกเราชาวธิดาตามีใจ สักสีสถาบันยืนยงรัตสาเกียรไว้ในเราฝึกใจให้มันคงสื่อตรงของคุณความดีเรารักเรียนรักพนาสนุกสนานในการกีฬาใจเริ่มราอดทนเราทุกคนกันเต็มทีเ่เรียนตะเรียนเล่นตะเล่นเล่นให้รับผิดชอบตัวดีสามัคคี มีน้ำใจไประเบียบคือคาติคำภาคภูมิใจถธอเราชาวธิดาทุกคนเบื่องบนเรามีประมาณดาทรงเป็นผู้นำเลิศล้ำรวมใจรักและเธอศักดิ์ศรีของไว้สุดยวงใจสิทอมอ พวกเราชาวกิดาตมมีใจสามทีเธอศักดิ์สิสถาบันยืนยงรักสาเกียดินัยเราผุดใจให้มันคงสื่อตรงค,งคงคุณความดีเรารักเรียนรักอารางานสนุกสนานในการกีฬาใจเริมรา ทนเรารทุกคนกันเต็มที่เรียนเปเ,เ,เรียนเล่นเปเ,เล่นเล่นให้รับผิดชอบตัวดีสามคีมีมน้ำใจไประเบียบคือคาาากาติธรทมภาคภูมิใจทุกเราชาวทิดาทุกคนเมืองคนเรามีพระมาณดาทรงเป็นผู้นำเลิศลำรวมใจรักและเธอศักดศ<ส>ีของไว้สุดดวงใจสิทอ